โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพา มาทำงาน พนักงานคนขับแท็กซี่นะครับ อันดับแรกนะทุกคนก็ มาตรงนี้เลยนะ จุดสมัครงานนะ คุณกดตัว N หนึ่งครั้งโอเคมันสมัครงานให้ละ ต่อไปคุณก็ ไปเอา รถนะ หนึ่งคันเอารถคันไหนก็ได้นะ โอเค ปึ๊บได้รถนะใช่ไหมคุณก็มากดนะ ทับ TAXI แท็กซี่นะ แล้วก็ตั้งราคาไป เดี๋ยวผมจะเอาสัก500แล้วกันทุกคน มันเยอะไปไหมวะ โอเคไม่เป็นไร เอากดผิดเอา คักขนาดโอ เค แล้วก็กด ทำงาน แล้วกด เริ่มปฏิบัติหน้าที่โอเคตอนนี้ราคามิเตอร์เราก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปหา รับคนนะทุกคนรับคนมาขึ้นแท็กซี่ของเรา คนนี้ขึ้นไหมวะ เดี๋ยวผมจะถามเขาไปไหม ครับ ให้ไป ส่งที่ไหน โอเคเขาไม่ โอเคเราก็ไปต่อนะครับ ไปหาคนขึ้นรถกับเรานะครับ เขาบอกว่าไม่ ไม่ก็ไม่เว้ย ไปหาคนอื่นก็ได้เว้ย ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ พี่ตรงนี้มีคนเยอะว่ะ ตรงนี้มีคนเยอะว่ะ ไปไหม เอ้ามาแย่งรถผมเฉย กด G เขารู้เรื่องไหมนะ เอ้า อะไรกันครับเนี่ยทุกคน กด G ผมบอกเขาแล้วกด G โอ้โหไม่มีใครเลยว่ะ เดี๋ยวผมไปหาคนอื่นต่อเลยทุกคน ไม่มีใครขึ้นรถเลยดูว่าราคา มิเตอร์มันแพงเกินไปวะ คนนี้แล้วกัน ให้ไปส่งไหมครับ โอเค ก็ให้ไปส่งอยู่ ไปตัดไม้โอเคไปตัดไม้ โอเคทุกคน เขาจะไปตัดไม้ คนผมได้มา อ๋อ 1,000 แล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะขอ พาเขาไป ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก็ ไปเลยทุกคน มันจะไปได้ไหมน้องทาง ราคามิเตอร์แพงอยู่นะ ใครที่จะขึ้นก็ คิดดีๆกันหน้าของผมนะมันตั้ง500 500ต่อ20วินะคิดดู แต่ว่าก็พาไปได้หมดเลยนะ แท็กซี่ผม พาไปได้หมด ผมจะบอกว่า เริ่ม โอ้โห รถก็แรง ไม่ซื้อแกงได้ไง โอเคแบตเตือน แบตเตือนทำไม เขาบอกว่าแพงจังแพงจังครับ ผมก็จะบอกว่า เพิ่ง เริ่มงานครับ โอเคผมบอกเขาไปละว่า เพิ่งเริ่มงาน เอาโอเค เขาลงแล้วว่ะ โอเคเขาขึ้นมาใหม่ว่ะทุกคน เฮ้ยชุดยอด เอา มิเตอร์ตกครับทุกคน มิเตอร์ตกมิเตอร์ตก พาเขาขับวนกัน อาจจะได้ตังค์เยอะก็ได้ เขาจะลงไหมครับทุกคน เขาอยากให้เงินผมว่ะ เขาอยากให้ตังค์ผม เขาบอกว่าจอดโอเคเดี๋ยวเราจะจอดตอน20วิสุดท้าย โอเคจอดละโอเค อ๋อเขาจะลงไม่เอา ไม่ลงผมพาไปต่อนะ โอเค ผมได้ตังค์มา 4,000 โอ้เขาไม่ได้เริ่มมิเตอร์ใหม่นะ เขาจะรวมเงินจำนวนทั้งหมดเลย โอเคเดี๋ยวผมไปหาที่ปิดคลิปก่อน ตรงไหนใกล้ๆนี่แหละ นี่ ตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้น่าได้อยู่ โอเคทุกคนก็นี่นะ ใครที่จะเลิกงานก็กดทับแท็กซี่ มันต้องอยู่บนรถว่ะ เอาไหม ปึ๊บ กดทับแท็กซี่นะ แล้วกด อยู่ทำงานแล้วรับเงิน นี่กดอย่างนี้เลย นี่ทุกคน ทุกคนก็ได้มา 4,000 แบบฟรีๆอ่ะ เขาจะบอกว่าแพงจังนะทุกคน ผมตั้งราคาไว้ประมาณ 500นะ แพงเกิน โอเคนะครับทุกคนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ